ป้า กะฮอกขนาดเลย
บรรยากาศยามเช้า
โอ้ มันมานำ
สัตว์ป่านานา มื้อหนึ่งเฮาพ้อกะฮอกพี่น้อง มันเต้นข้ามกกไม้ ต่อกกไม้ กะฮอกหมอก กะฮอกใหญ่ นี่แหละ บรรยากาศยามเช้า บนภูสามยอด หมอกลง ไปละ กะฮอกบ่เห็นโตละ ได้แต่เบิ่งเนาะ เฮาบ่ได้มาล่าสัตว์เนาะ มาหาตกปลา โอ้ สัตว์ป่านี่มีหลาย ดังที่ย่างขึ้นเทิงตึกเบ็ดเมื่อวาน